ช่วงนี้ต้องบอกว่าท่านี้นี่กำลังฮิตกันจริงๆนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนที่ยิมชอบเล่นนะฮะ เราก็ชวนผมเล่นแบบแทบจะทุกวันเลยนะครับ เราก็พยายามฝึกนะฮะ เพราะว่าท่านี้จริงๆก็ยากนะครับ ใช้แกนกลางลำตัว แล้วก็ความแข็งแรงของสะบักด้วยนะฮะ หลัง ก็ ผมมีความเชื่อว่าถ้าสำหรับท่าที่เราไม่ถนัดท่าที่ยากเนี่ยนะฮะถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกลายเป็นท่าที่ง่ายได้นะครับผม วันนี้ก็เลยจะลงให้ดูเต็มๆทั้ง4เซตเลยนะครับ
ท่าเท่ๆกับหมวก
มาชมกันในเซตที่2เลยนะฮะ เซตจับบาร์ให้แน่นๆนะครับ แล้วก็จะเริ่มดึงตัวแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่ามันเล่น ได้ดีขึ้นนะฮะกว่าสัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์ก่อนนี้ยังแบบ ยากอยู่เลยนะฮะ สัปดาห์นี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ ยิ่งฝึก ท่าที่เราไม่เคยเล่นฝึกไปฝึกไป มันจะง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวดูนะฮะ เซตนี้ถือว่าก็ยังดีอยู่นะครับ มาต่อกันในเซตที่3นะฮะ เพื่อนก็เริ่มมา ช่วยให้กำลังใจแล้วนะครับ เซตที่3เล่นสลับ2คนนี่ คนละประมาณ1นาทีกว่าๆนิดๆนะฮะ มันก็ค่อนข้างพักน้อยนะครับ แต่เราก็ต้องตั้งใจนะฮะ มีความ เมื่อยล้าพอสมควรนะครับ ท่านี้นี่เล่นตลกไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าหลุดโฟกัส หลุดสมาธิปุ๊บเนี่ย ท่าจะเพี้ยนเลยนะฮะ ตัวนี้จะเหวี่ยงไม่มีแรงดึงอย่างแน่นอนนะครับเซตนี้ผมก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะฮะ ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ เดี๋ยวมาดูเซตสุดท้ายนะฮะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่คือเซตที่4นะฮะ ดูนะครับ ครั้งนี้ผมจะพยายามเล่นให้หมดนะฮะ เซตแรก เซต2 เซต3นี่ แรงมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆนะฮะ ดูนะครับ เซตนี้เห็นได้ชัดเลยว่า ตัวเริ่มเหวี่ยงนะฮะ เริ่มมีการแอบเหวี่ยงตัวช่วยนะฮะ เราก็ต้อง ตั้งใจดึงตัวใหม่นะฮะ เซตนี้ผมน่าจะเล่นไปได้ทั้งหมด 13 ครั้งนะฮะ แบบ เล่นจนแบบ ยกจะไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ก็ถือว่า เล่นได้ครบจบทั้ง 4 เซตนะฮะ ต่ำที่สุดก็คือเซตละ 10 นะฮะ 10 ถึง 14 ครั้งเลยนะครับก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะฮะ มาออกกำลังด้วยกันนะครับผม